สวัสดีไอ้พวกหน้าหล่อและหน้าสวยทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Delusional Office นะครับผมซึ่งมันเป็นเกมที่ เอฟ ซี หลายคนก็อยากให้ผมเล่นนะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะมันเหมือน Doors หรือเหมือนอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Doors หรือ Room อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเราจะมาเล่นเกมนี้กันดีกว่า แล้วแบบการสร้างห้องก็คือมันพอสร้างเสร็จมันจะออกมาเป็นแฟ้มแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ ส่วนตัวผมจะขออนุญาตเล่นคนเดียวก่อนนะครับผมแล้วก็ขอเล่นไปโหมด normal ก่อนผมยังไม่มั่นใจเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร สวัสดี อีกวันหนึ่งที่งานได้เสร็จแล้ว เตรียมตัวไปเอาอาหารได้เลย รู้สึกเหนื่อยล้าต้องไปเอาอาหาร อือฮึประมาณนี้ ตู้ครับผม ตู้อาหาร ใช่ปะมีกลัวไม่ใช่ละ มันมีอะไร flashlight กด T เพื่อปลดล็อกเมาส์ได้ แล้วก็สามารถเปิดลิ้นชักเพื่อหาตังค์ได้ โอเคคลายดอยนะ แบบเปิดลิ้นชักเจอคงเจอของอะไรประมาณนี้ ถ้าเสียงผมแปลกไปคือไม่ต้องห่วงนะ คือผม ผมเจ็บคอนะ ยังไม่สบาย ตังค์ใช่ปะกด T อ่า โอเค แบบเก็บตังค์แล้วมาซื้อของ มันมีอะไรบ้างอะตรงเนี้ย มันมีไฟฉาย มันมี cardboard มันมี big cardboard มันมีแก้วว่างที่ว่างเปล่า มี energy หกนาทีเมียบคืออะไรวะ มันมีที่สแกนลิ้นชัก มันมี paycheck มีตู้กาแฟ ตู้โซดา มีเยอะแยะมากมาย แต่ส่วนใหญ่มันเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์นะ โอเคครับผม ผมมี อ่า ตรงนี้ คือสามารถกด backspace เพื่อโยนของได้ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย control เพื่อย่อง F เพื่อเตะ space bar เพื่อกระโดด T เพื่อปลดล็อกเมาส์ L เพื่อหนังสือข้อมูล อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนมันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือ control ก็คือมีสามารถย่อง สามารถเตะ กระโดด แล้วก็กระโดดกลางอากาศ การกระโดดข้ามสิ่งของจะเป็นการเพิ่ม speed สามารถทำปฏิกิริยากับลิ้นชัก ตู้ล็อกเกอร์ แล้วก็ท่อแอร์ได้ สามารถเอาแก้ววางไว้ในตู้เพื่อใช้งานมันได้ คุณสามารถเตะประตูที่ล็อกหรือว่ากระจกได้ คุณสามารถซ่อนในล็อกเกอร์หรือหลังกำแพงได้ แล้วก็การเอาห่างจากระยะมันก็จะได้ผลเหมือนกัน อ๋อ แสดงว่ามันมีมันมี entity อ่า มันมีผี โอเค ก็มันไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้ว ก็ผมจะทำการ อ่า ปิดไปแล้วกันนะ เราจะลองเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอันนี้มันยังแค่สอนเราเฉยๆแสดงว่ามันมีผีครับผมเกมนี้ปุ๊บ โดดบนสิ่งของ อ่า ข้ามสิ่งของจะได้ speed boost ปุ๊บปุ๊บไม่มั่นใจว่านี่จะเป็นแบบ มันจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในภายหลังหรือเปล่านะและการเก็บของในเกมนี้นี่คือเหมือนกับว่าใช้เมาส์เก็บนะปึ๊บปึ๊บ ของเยอะเชียว สงสัยเหลือเกินว่าทำไมของมันเยอะแบบนี้ เราไปกันเลยดีกว่า ขวดน้ำนี่ผมดื่มได้ปะเนี่ย มันมีแบบหลอด หลอดค่าพลังงานหรือว่าอะไรไหม นี่คือให้ระวัง entity ที่จะอยู่ข้างหน้าต่อไปนี้ อี เอ็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อี เอ็น ศูนย์ศูนย์สอง คล้ายๆ The Room เลยอ่ะ ที่แบบปีศาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ เอ เก้าศูนย์ เอ หนึ่งสองศูนย์ อะไรประมาณเนี้ย อย่าลืมที่จะดื่มด้วยแก้วของคุณ อ่าฮะ ดื่ม เครื่องดื่มรสชาติรู้สึกสุขภาพ อืม แล้วคือผมยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะมีสัญญาณอะไรบอกเปล่า เวลามี entity มาอย่างเงี้ย แบบมีปีศาจมา ซิกมา ว้าว ใครแม่งเอากระดาษมาติดอย่างเงี้ย ออฟฟิศสักอย่าง อันนี้ เอ้ย มันมีการไฮไลท์เครื่องดื่มด้วย อยู่ห้องข้างหน้านี่เอง ไม่ใช่เครื่องดื่ม มันเป็นเครื่องแบบเหมือนเติมกาแฟอะ ถ้าเกิดฉันยังคอยขยับไปขยับมา ฉันจะยังรักษา speed อ๋อ คือถ้าเกิดเราเดินไปเดินมาปุ๊บ มันจะทำการนี่ มันจะทำให้เราเร็วขึ้น ประตูล็อก เตะ เตะ เออ ดื่มกาแฟได้ไหม ดื่มไป โอ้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  เพลง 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 yeah เพลง เตะแม่งไปเลย โอเค กระโดดมาตรงนี้ ก็คือมันกระโดดข้ามได้ แล้วก็มีท่อ พาไปไหนวะเนี่ย ปึ๊บ What the fuck ก็มาที่เดิมนี่หว่า แล้วกูกระโดดข้ามตรงนี้ไม่ง่ายกว่าเหรอ อันนี้คืออะไรเอ่ย ให้ลอง ให้ลองส่องแสง แล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสอง คืออะไร เตะก็ไม่ได้ เปิด นี่มี โอ้ ลงไปได้ นี่ห้องเก็บของ ซ่อนได้ฮะ ออกมาก่อน ไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีไฮเหมือนดอป่ะนะ โอ้ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บของมาเยอะประมาณนึงละ นี่เฮ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ยเฮ้ยเอ้ย เขาบอกห้ามซ่อน กูก็ซ่อน กูก็ซ่อนไปเลยไง แบบมัน เอออะไรเนี่ย ทำไมกูส่งอีโมจิบ้าบออะไร เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าซ่อน แต่ผมซ่อนไปก่อน ไม่รู้ดิ ผมรู้ว่าเป็นลัชหรืออะไรประมาณเนี้ย มันอะไรที่มันมีเสียงแปลกๆมา ผมก็ต้องซ่อนกันป่ะ แล้วแบบคือปกติใช่ป่ะ เราเก็บ item อ่ะ มันมีหนึ่งถึงศูนย์ใช่ป่ะ แม่งแบบ มันยังมีมากกว่านั้นอีก พอเราเก็บ item มากกว่าเลขศูนย์นะ มันก็จะมีติด มันก็จะมีเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกบ้าบออะไรเนี่ย เมื่อกี้คือห้ามซ่อนนะฮะ ตัวเมื่อกี้ อ่า เราดื่มน้ำ ขวดน้ำเติม เอช พี ครับผม ดื่มดื่มดื่ม เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย Hunting you down Hunting you down คือไงคือไง มึงซ่อนไหมเนี่ย ต้องซ่อนฮะน่าจะเหมือนลัชนั่นแหละ อุ้ย แม่งวนมาอีกรอบนี้ลองซ่อนในล็อกเกอร์นะ หน้าตาเป็นไงเอ่ย ดำปิดปี โอ้ย บางอย่างมาตีฉัน ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกอะไรตีมึง ที่อยู่ก็โป๊ยอะไรตีเฮ้ย อะไรเหมือนคัมภีร์ไบเบิลเลยเมื่อกี้เตะ ปึ๊บคืออะไรเอ่ยนี้ A in ห้านี่มันแรนะ หายากเหรอ ผมไม่มั่นใจว่าไอเทมพวกนี้มันเอาไปทำอะไรได้นะ paycheck พวกเนี้ย มันก็ดูไม่ค่อยแบบ จะส่งผลอะไรต่อชีวิต เมื่อเทียบกับขวดน้ำกับตัง ตังนี่ผมว่าเก็บเก็บไว้ดีกว่าแบบเผื่อเอาไปซื้ออะไรเด็ดๆดีๆได้ มึงแย่เหรอ ตอนนี้ โอ้ ตัวสีแดงเชียว เออแต่ชอบนะบางทีแบบ <coughs> แอบมีความคล้ายๆกับดอแบบแบดนิดนึง แต่มันก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่โอ้เก็บไว้ที่ไม่ได้แล้วโอเคมันเก็บได้เต็มสุดแค่นี้ครับผมเพราะแบบคุณภาพมันคือมันมีแสงมันมีเงาอะไรมันสวยนะแต่ว่า texture มันอะ texture แบบมัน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 ไม่ได้คุณภาพขนาดนั้นอะ อ่ะไม่อะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือ คือแบบ ปีศาจทุกครั้งที่มันโผล่มา what the fuck
ทางนี้มันโผล่มา
เมื่อกี้คือตัวศูนย์ศูนย์สามเหรอ มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นไงมันเป็นแบบผมเห็นแค่แสงสีฟ้า คือเรียกว่าไงดีถ้าเกิดมันจะโผล่มาหลังจากศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้เหรอ แต่แค่ speed มันเร็วกว่า ใช่ปะ มันก็เหมือนกับ Blitz จาก Pressure นี่หว่า เออแต่ผม มีคำถามอยู่ใน cerebrum สมองซีกขวาของผม คือเกมนี้ไม่มีจุดจบไหม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันมันอาจจะเป็นเหมือนเกรสก็ได้ที่มันไม่มีจุดจบอย่างเงี้ย แบบเล่นไปไปเรื่อยๆอ่ะเออแต่พูดถึงเกรสอ่ะไอเกมนี้ก็มีความเหมือนเกรสอย่างนะแบบ มันยังต้องมันมีเรื่องของ movement นะครับ แต่ก็ว่าเกมนี้มันไม่ได้แบบ movement จ๋าขนาดนั้น เฮ้ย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  คือผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมก็ซ่อนก่อนแล้วทำไมตู้ล็อกเกอร์มันมันเล็กขนาดนี้เนี่ย ถามจริง อย่าซ่อนจากฉันอ่ะกูไม่ซ่อนอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะมาเลยพี่ อ่ะไม่ซ่อนนะ อ่ะไม่ซ่อน อ๋อ มันเป็นเหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งกูก็ไม่รู้คือเวลาที่ปีศาจโผล่มาหลักๆก็คือมันโผล่มาแบบมันจะมี dialogue ทุกตัวนะ เออก็ดีเหมือนเพราะบางทีผมแบบ ไม่มันยังไม่มั่นใจเรื่องเสียงเท่าไหร่แบบตัวนี้เสียงยังไงตัวนู้นเสียงไงอย่างเงี้ยโอเคก็ถือว่าดีครับผมมันจะได้รู้ว่าตัวไหนมาอย่างเงี้ยคืออะไรแล้วมีแบบเก้าอี้มาบัง อ๋อ ให้มันเตะ ต้องเตะ ต้องเตะของ ให้ซ่อน เมื่อกี้ตัวศูนย์ศูนย์สองเป็นคนพูด โอ้ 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 วนไม่หยุดเลย โอ้ อีศูนย์ศูนย์สองก็คือเหมือนศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ แต่แค่ว่ามันวนมาไม่หยุด ใหม่อะ ตัวนี้ศูนย์ศูนย์หนึ่งฮะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Rush ศูนย์ศูนย์สองก็คือ Ambush ไม่ก็ Flogger ส่วนศูนย์ศูนย์สามนี่ก็คือ Blitz แล้วเมื่อกี้เหมือนมีไฮด้วยนะ เมื่อกี้ผมซ่อนนานแล้วมันมีแบบ dialogue ของไฮโผล่ขึ้นมา ให้ซ่อน เย้วเหรอ เฮ้ย ข้อความ pick one เลยวะ Pick up the phone รับโทรศัพท์ ให้กูรับไง มึงดูมันดิ ไหนไหนโทรศัพท์ เครื่องไหนวะ มันมีหลายเครื่องไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันมีโทรศัพท์โทรอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เออ โทรศัพท์ไหนวะ หรือมันอาจจะเป็นภาพหลอนของเราหรือเปล่า คืออะไร นี่ไงศูนย์ศูนย์สาม อ๋อ เวลามันโผล่มา มันจะมีเพลงแอบเบลขึ้น เออ ผีแปลกเว้ยเฮ้ย What the fuck รู้สึกแปลกๆ เออ ไม่แปลกก็แย่ละทำไมเฟอร์นิเจอร์ห้องมึงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย แม่งแบบโปร่งแสงอะไม่ได้โปร่งแสงโปร่งใสเลยแหละ Why so serious ทำไมต้องซีเรียส ตอนนี้ผมเจอผีแค่หกตัวเองนะ ตอนนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน ตัวเหลืองก็คือห้ามซ่อน ส่วนอีกสามตัวก็ต้องซ่อนเหมือนกัน โอเค เพลงเอเบลขึ้น ตู้ตู้ตู้โอเค ซ่อนกันเลย เพลงแบบโคตร โคตรไม่เข้ากับผีเลยอะ เออ แต่ก็ใหม่อะโผล่มาบ่อยชิบหาย เมื่อกี้มันโผล่มาเองนะ รักกูขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ต้องเตะ แล้วมันห้องมันใหญ่ขนาดนั้นอะ มีบอสชัวร์ ห้องมันใหญ่เกินไปอะท่านผู้ชม เนี่ยแบบซีกมาวิ่งไล่ผมนี่ผมจะไม่แปลกใจนะ เพิ่มเปิดไป ช่างแม่ง เกมดอคือแบบห้องล็อกกูต้องหากุญแจป่ะ มึงดูเกมนี้เป็นตัวอย่างดิ ห้องล็อกกูก็ถีบแม่งไปเลยแค่นั้นแหละ เออแต่ก็สงสัยนะ คือผีมันเข้าท่อได้ไหม ผมคิดว่าอาจจะเหมือนเพชชัวอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในลู่ในทางมันมันก็ไม่เข้า แต่ถ้ามันอยู่มันก็แบบมุดเข้ามาเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย ไฟพริบ แบบนี้ เขาบอกว่าไฟพริบแต่ไม่มีตัวอะไรมาต้องคอยตื่นตัวตลอดเวลา แสดงว่ามันก็ต้องมีตัวมาดิ นี่ไง นี่ไง จอชมพูชมพูอย่างนี้ มันมาช้าฮะตัวนี้ อือฮึ เมื่อกี้มันพูด I am late ฉันมาสาย มันมาช้า แต่สัญญาณมันมาก่อนนะ เออ ก็ถือว่าดี เตะ ล็อกอีกกูก็เตะอีก เอาดิ เอาซิ เอาซิ เฮ้ย สวัสดีพี่ ยืนทำอะไรตรงประตูอ่ะพี่ ไม่มีอะไรทำด้วยไง เออ เมื่อไหร่มันจะจบ กูก็ไม่รู้ ไอ้ห่านี่มาอีกแล้ว ไอ้แอร์เบล กูจะเรียกไอ้ฟ้าที่ว่าแอร์เบล เพลงแม่งโคตรแบบ เรียกว่าดีโคตรไม่เข้าอ่ะ ไอตัว สีเขียวๆอ่ะที่มันแบบวนได้เหมือนแอมบูชอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าไอ เรียกว่าไอเขียวแล้วกันไม่รู้เหมือนกันคิดชื่อไม่ออก ส่วนไอตัวที่มาช้าก็เรียกว่า ไอไอ ไอ เออกูอ่าช่างมันแล้วกันคิดไม่ออก เอาเป็นว่าเรียกว่าไอช้ากันนั่นแหละจบจบง่ายดี ศูนย์หนึ่งสองตัวอะไรอ่ะ ไม่ทำแบบนี้แต่ฉันต้องทำ คือ คือทำอะไร คือมึงจะทำอะไร โอ้ ฉันได้ยิน โอ้โอ้โอ้คือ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 เอออ่ะอ่ะอ่ะปะปะปะอ่ะกูตาย อ่ะ ศูนย์หนึ่งสอง มันจะส่งสัญญาณเป็นการโจมตีแบบสีแบบสีฟ้าห้ามขยับแล้วก็ต้องคอยย่องอ๋อเมื่อกี้มันถึงบอกไงฉันรู้ว่าแกขยับ เหมือนว่าลิ้มก็คือ ลิ้มแปลว่าอะไรวะแต่มันเป็นส่วนบนของร่างกายอ่ะ อ่าฮะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาง่ายๆก็สรุปให้มันก็คือเกรส ผสมกับ pressure นั่นแหละ แล้วก็มีความเหมือน The Room ด้วยมันไม่ได้แย่มากนะคือผีมันมีหลายแบบ อย่างนึงก็คือผีมันมีแบบหลายชนิดเหมือนกับเหมือนกับ Pressure ที่แบบไอ Anchor ใช่ป่ะมันมีหลายแบบมันมี Chain Smoke มันมี Pinky อะไรพวกเนี้ยไอเกมนี้คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับผม ความต่าง เหรอผมคิดว่าเกมนี้มันแค่แอบเบลกว่าแค่นั้นเองแบบเวลาผีมาเงี้ยแทนที่จะเป็นเพลงแบบเหมือนเพนโมเนียมแบบแนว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 อะไรเงี้ยมันเป็นเพลงแบบตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอะไรเงี้ยเพลงมันแอบเบลอะท่านผู้ชม แต่แล้วผมยังไม่มั่นใจเรื่องแบบ ไอ้พวก movement อะไรพวกนี้นะแบบกระโดด เอ่อเพิ่มความเร็วเงี้ยผมไม่มั่นใจนะว่าแบบเออมันเป็นเหมือนระบบวิ่งส่วนหนึ่งในเกมนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคตแบบว่าเราต้องใช้ระบบพวกนี้ในการหนีผีอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจเหมือนกัน คือแต่มันมีการแบบรักษา movement momentum อะไรพวกนี้เหมือนกับเกสเลยครับผม แต่เป็นว่าผมจะขออนุญาตถ่ายคลิปเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมคือมันก็ใช้ได้อยู่นะ เออ ไม่แย่ไม่แย่ คุณภาพ texture มันมีความเหมือน Doors But Bad อยู่ แต่ว่ามันมีแสงและเงา ซึ่งมันทำให้เกมมันดูแบบมีคุณภาพเยอะกว่าประมาณ ห้าสิบ เท่าได้ ว่าแปลว่าขอจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดผมแบบรู้สึกว่าอินดี้อยากจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกรอบนึง ผมอาจจะกลับมาในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่มาลองทดสอบนะครับผมทดสอบอะไรวะ ทดสอบเฉยๆนะครับผมดูซิว่าเกมนี้มันจะสนุกอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า มันก็ใช้ได้นะครับผมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีผมเย้ bye.